สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคน รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง สมบัติทางกายภาพของวัสดุกันนะคะ วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นสิ่งของหรือวัตถุต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ สมบัติของวัสดุมีหลายอย่างนะคะนักเรียน เช่น ลักษณะใส ขุ่น ทึบ ยืดได้หรือยืดไม่ได้ ดูดซับน้ำได้ หรือดูดซับน้ำไม่ได้ นำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้านำความร้อนหรือไม่นำความร้อน แข็งหรือไม่แข็ง เหนียวหรือเปราะแตกหักให้ค่ะ การเรียนรู้เรื่องสมบัติของวัสดุ ก็เพื่อให้นำวัสดุไปใช้ให้เกิดประโยชน์และเหมาะสม เช่นนำวัสดุพวกไม้ไปทำวัตถุหรือสิ่งของพวกโต๊ะเก้าอี้ นำวัสดุพวกพลาสติกไปทำวัตถุพวกขวดน้ำค่ะ ต่อไปมาเรียนเรื่องสมบัติความแข็งของวัสดุกันนะคะ การทดลองเรื่องความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร จุดประสงค์เพื่อทดลองและเปรียบเทียบเกี่ยวกับความแข็งของวัสดุชนิดต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ก็มีแก้ว มีพลาสติก มีเหรียญบาท วิธีการทดลองเพื่อดูความแข็งของแก้วกับพลาสติกทำได้โดยใช้เหรียญบาทขูดขีดบนพลาสติกและแก้ว แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น จากการทดลองนักเรียนดูจากภาพนะคะ จะเห็นว่าเมื่อใช้เหรียญบาทขูดขีดพลาสติกแรงๆ พลาสติกจะเกิดรอยขึ้นได้ค่ะ เพราะแผ่นพลาสติกแข็งน้อยกว่าเหรียญบาท แต่ในขณะเดียวกันเมื่อใช้เหรียญบาทขูดขีดบนแก้ว แก้วจะไม่เกิดรอย นั่นแสดงว่าแก้วมีความแข็งมากกว่าเหรียญบาท และเหรียญบาทมีความแข็งมากกว่าพลาสติก โดยสรุปแล้ว ความแข็งคือความทนทานต่อการขูดขีดเสียดสี เมื่อมีแรงมากระทำค่ะ ส่วนความแข็งแรง ความแข็งแรงคนละความหมายกับความแข็งนะคะ ความแข็งแรงคือความสามารถในการรับแรง หรือความสามารถที่จะต้านทานต่อแรงที่มากระทำ โดยไม่เกิดการแตกหัก ซึ่งวัสดุบางชนิดมีความแข็งน้อย แต่มีความแข็งแรงมาก เช่น แก้วมีความแข็งมากกว่าพลาสติก แต่แก้วมีความแข็งแรงน้อยกว่าพลาสติก สังเกตได้จากในการทำของใช้ที่ทำขึ้นมาสำหรับเด็ก เช่น แก้วน้ำ ถ้วยจาน มักจะทำมาจากพลาสติก เพราะพลาสติกแข็งแรง ตกแล้วไม่แตก แต่ถ้าเป็นแก้วเมื่อตกแล้วอาจจะแตกและก่อให้เกิดอันตรายได้ สำหรับวัสดุที่มีความแข็งและความแข็งแรงมาก ก็คือวัสดุที่เป็นโลหะ โลหะที่เห็นได้ทั่วไปก็เช่นพวกกระทะ หม้อ มีด ถ้าเราไม่ต้องการให้สิ่งของเครื่องใช้ของเราเกิดรอยขูดขีดได้ง่าย เราก็ต้องเลือกใช้สิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีความแข็ง เช่น โลหะ แก้ว กระเบื้อง สรุปความแข็งของวัสดุก็คือ ความทนทานของวัสดุต่อการเกิดรอยจากการขูดขีด หรือเสียดสีที่ผิวของวัสดุค่ะ สมบัติด้านความแข็งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น ใช้เพชรมาทำเครื่องตัดแก้ว ใช้มีดซึ่งทำมาจากเหล็กที่มีความแข็งมากกว่าไม้มาตัดไม้ ใช้ทัพพีไม้ที่มีความแข็งน้อยกว่ากระทะเหล็ก เพื่อป้องกันกระทะเป็นรอย การเลือกใช้กระเบื้อง คอนกรีต ไม้ มาเป็นวัสดุปูพื้นอาคาร เพราะทนทานต่อการขูดขีด เหล็กนำมาใช้ทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องการความแข็ง ไม้และอิฐนำมาใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน สามารถใช้ทำโครงสร้างที่มั่นคง ครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ ความแข็งคือความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ การทดสอบความแข็งทำได้โดยการนำวัสดุมาขูดขีดกัน ถ้านำวัสดุสองชนิดมาขูดขีดกัน วัสดุที่ไม่เกิดรอย จะเป็นวัสดุที่มีความแข็งกว่า ส่วนวัสดุที่เกิดรอย จะเป็นวัสดุที่แข็งน้อยกว่า เช่น เมื่อนำตะปูกับไม้มาขูดขีดกัน ไม้จะเกิดรอย ส่วนตะปูไม่เกิดรอย นั่นก็คือตะปูมีความแข็งมากกว่าไม้ แต่ถ้าเมื่อนำวัสดุสองชนิดมาขูดขีดกัน และวัสดุทั้งสองเกิดรอย ให้ดูหรือพิจารณาจากความลึกของรอยค่ะ โดยวัสดุมีรอยขูดขีดลึกกว่า จะมีความแข็งน้อยกว่า วัสดุที่มีการรอยตื้นกว่า จะมีความแข็งมากกว่า แต่ถ้ามีรอยขีดลึกเท่ากัน จะถือว่ามีความแข็งเท่ากัน ต่อไปมาศึกษาสมบัติยืดหยุ่นของวัสดุกันนะคะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุคือ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ และวัสดุกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดออกแรงกระทำกับวัสดุ วิธีทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุทำได้โดยออกแรงกระทำกับวัสดุ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง และการกลับสู่สภาพเดิมของวัสดุค่ะ วัสดุที่มีความยืดหยุ่น คือวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาดเมื่อมีแรงมากระทำ แต่เมื่อหยุดออกแรงกระทำแล้ว ก็จะคืนรูปร่างหรือขนาดสู่สภาพเดิม นักเรียนคงเคยเห็นมาแล้วว่าเมื่อเรานั่งบนโซฟามันจะยุบลงแต่เมื่อเราลุกขึ้นมันก็จะกลับสู่สภาพเดิมเพราะว่าโซฟาถูกบุด้วยฟองน้ำและสปริงซึ่งเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่น ข้อแตกต่างของวัสดุที่มีความยืดหยุ่นกับความเหนียวคือวัสดุที่มีความยืดหยุ่นจะยืดออกเมื่อมีแรงกระทำและเมื่อหยุดแรงกระทำจะสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ แต่วัสดุที่มีความเหนียวจะยืดออกได้อย่างเดียวเมื่อหยุดแรงกระทำจะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ต่อไปเรามาดูสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีฟองน้ำกับดินน้ำมัน วิธีทดสอบก็โดยใช้มือกดฟองน้ำกับดินน้ำมันแล้วปล่อยสังเกตการเปลี่ยนแปลง การกดก็คือการออกแรงกระทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ จะเห็นว่าเมื่อใช้มือกดสิ่งที่เกิดขึ้นฟองน้ำจะกลับสู่สภาพเดิมแต่ดินน้ำมันยังเปลี่ยนรูปร่างไปตามรอยที่กดจากการทดลองสรุปได้ว่าฟองน้ำเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นแต่ดินน้ำมันเป็นวัสดุที่ไม่มีความยืดหยุ่นวัสดุแต่ละชนิดมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากันเรารู้ได้อย่างไรว่าวัสดุใดมีความยืดหยุ่นมากหรือน้อย การทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร มาดูค่ะ การทดลองเรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิดอุปกรณ์ที่ใช้มียางรัดของมีลูกโป่งมีเส้นเอ็นมีตัวน็อต นำสิ่งของทั้งสี่ชิ้นไปแขวนและใช้แรงดึงให้มันยืดออกให้ได้มากที่สุดจากนั้นก็ผ่อนแรงดึงสังเกตความเปลี่ยนแปลงนักเรียนจะเห็นว่าลูกโป่งและหนังยางเป็นสิ่งที่ยืดและหดได้มากเส้นเอ็นยืดหดได้เล็กน้อยส่วนน็อตยืดหดไม่ได้เลย จึงสรุปได้ว่าหนังยางและลูกโป่งเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมากส่วนเส้นเอ็นเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นน้อย และน็อตเป็นวัตถุที่ไม่มีความยืดหยุ่นเลย นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่คะว่าวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมากๆส่วนใหญ่แล้วเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าพอลิเมอร์ยางก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของพอลิเมอร์เพราะพอลิเมอร์เป็นสารประกอบชนิดหนึ่งซึ่งมีทั้งพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติเช่นน้ำยางที่ได้จากต้นยางพาราและพอลิเมอร์สังเคราะห์เช่นพลาสติกต่างๆที่นำมาทำถุงพลาสติกยางสังเคราะห์ที่นำมาทำลูกฟุตบอลและเส้นใยสังเคราะห์ที่ทำเชือกไนล่อน เนื่องจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนั้นสามารถยืดหดกลับสู่สภาพเดิมได้เราจึงนำข้อดีข้อนี้มาใช้ประโยชน์ในการผลิตสิ่งต่างๆเช่นการบุฟองน้ำในโซฟาการผลิตยางยืดเพื่อมาใช้ในการตัดเย็บแถบยางยืดนำมาใช้ในขอบกางเกงให้กระชับการผลิตเส้นลวดสปริงใส่ในวัตถุต่างๆเช่นปากกาและดินสอกดอุปกรณ์กีฬาบางชนิดใช้เส้นเอ็นเป็นส่วนประกอบเส้นเอ็นเช่นนำมาทำคันเบ็ดตกปลา ครูจะสรุปเกี่ยวกับสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุให้ฟังอีกครั้งนะคะ สภาพยืดหยุ่นเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาดได้เมื่อมีแรงมากระทำและสามารถกลับคืนสู่รูปร่างหรือขนาดเดิมได้เมื่อหยุดแรงกระทำต่อวัสดุนั้น วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นไม่เท่ากันหรือแตกต่างกัน วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นที่ดีกว่าจะรับแรงกระทำได้มากกว่าโดยยังกลับสู่สภาพเดิมได้มนุษย์สามารถนำความรู้เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้นะคะ